ครับ ขอบพระคุณสื่อมวลชนนะครับที่มาช่วยกันกระจายข่าวครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับคนสู้ชีวิตครับ
อืม
เป็นเรื่องของคนที่ไม่ยอมแพ้ เป็นเรื่องของคนที่รู้สึกว่า เอ้ยชะตาชีวิตมันไม่แน่นอนนะ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ครับ ผมว่ามันคล้ายๆกับเรื่องของพวกเราทุกๆคนในยามนี้นะครับ เราทำงานอยู่บนความเวิ้งว้างเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะแบบได้รับอีเมลให้ Early Retire แต่ถ้าตัวละครของผมเนี่ยมันยังสู้มาได้เนี่ยผมเชื่อว่าเราทุกคนสู้ได้นะครับอ่ะพี่ยัดช่วยขายของหน่อยผมเหวอแล้ว
มันมาเกี่ยวอะไรกับแพนด้าแพนด้ามันมาเข้ามามีส่วนมีบทบาทยังไง
โอ้ แพนด้าแพนด้าเกี่ยวยังไงที่
ตอนแรกเหวอคนเดียวคุณเหวอสองคน
อยากจะให้ไปหาคำตอบในโรงภาพยนตร์ครับคือ
ค่ะ
มันมี trick ที่อยู่ในคำตอบที่เป็นแบบว่าถ้ามันบอกเนี่ยมันจะ spoil เนื้อเรื่อง ก็เลยไม่อยากบอกครับผม
อืม อ่าพี่พิหารมันมีความเป็นกลิ่นอายเหมือนของแสบสนิทเมื่อแบบภาพยนตร์
ผมตอบเองเนี่ยเดี๋ยวสื่อมวลชนอาจจะไม่สบายใจดูฟังเด็กผมตอบดีกว่าครับพี่ยัดมันมีกลิ่นอายของแสบสนิทไหม
เขาถนัดขวาแน่เลยผมว่า ฝั่งนู้นเขาไม่แวะเลยครับผมมีแน่นอนครับใช่ไหมพี่หรือบอกไม่ได้
ใช่ บอกได้บอกได้
อ๋อบอกได้ครับ
บอกได้
มีครับมีครับมีครับ
คือเนื่องจากมันเป็นคนเขียนบทคนเดียวกันนะครับมันก็เลยใช่ใช่มันก็เลยคงหนีกันไม่พ้น
ก็คือพี่เอง
แต่ว่ารับรองได้ว่าเรื่องราวมันจะไม่ซ้ำกันมุกตลกมันจะไม่ซ้ำกัน
อ่า
ถ้าผมพูดคนเดียวเนี่ยอาจจะไม่เชื่อ เดี๋ยวดูเด็กผมนะครับ
ถนัดซ้ายด้วยค่ะตอนนี้
อ่ะ เราเห็นนักข่าวรอยเตอร์มากันเยอะ เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าไอ้พูดไทยจะไปไม่ถึงคนต่างชาติอ่ะเรื่องนี้เกี่ยวกับแสบสนิทไหม ฝากถึงนักข่าวรอยเตอร์ด้วยครับ
Hello, it's break hammer tie and hot break four and a summer race and had a break break now time of free nice stay.
อ่ะแปลด้วยค่ะแปลด้วยค่ะ
โอ้โหเอาซะท้อเลย เรื่องนี้ก็มีกลิ่นที่เป็นแสบสนิทครับ แต่ว่าจะมีความแตกต่างที่เป็นการกำกับของพี่พิงที่ต่างกัน มีความละมุนอะไรที่แตกต่างกัน
And then before in the night and the come steak bro and the hot tie together 4 9 and the four
ไอ้นั่นนะโอ้ยใครจะไปแปลได้
เฮ้ย
โอ้ย
นี่ก็สะกิดไม่เลิกเลย
เข้าเมื่อไหร่ภาษาอังกฤษเข้าเมื่อไหร่
ฮะ
เข้าเมื่อไหร่
And the break out and had a spy.
ก็เข้าวันที่ 9 มกราคมนะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ครับผม
เออ
มันไม่ได้พูดอย่างนี้หรอกครับแต่ว่าผมอยากบอกครับผม
ไม่มีนาน
เอออาฝนเราในฐานะนักแสดงแค่ตรงเนี้ยก็คือก็ขำแล้วอะตอนแสดงเป็นไง
ค่ะ
บ้าง
The four the five
เฮ้ย
โอ้โห top form เว้ย top form
ก็อยู่กันอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนค่ะ คือไม่ได้แค่หน้าจอที่พี่ๆเห็นนะคะ
เออ
ตอนกินข้าวตอนพักกองหนูจะหลับไม่เคยได้หลับ
เออ
ชวนคุยตลอดเลยค่ะ
เออ
อยู่กองมีความสุขค่ะ บรรยากาศสนุกสนาน
อืม
แล้วก็พี่ๆก็มีมุกใหม่ๆมาขายตลอด แล้วก็อย่างที่บอกว่า คืออาจจะมีกลิ่นอายแต่ว่ามุกใหม่หมด ไม่ได้แบบว่าโฮ้ยก๊อปเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รับรองว่าได้รอยยิ้มกลับบ้านแน่นอนค่ะ
อืม อืม พี่ชินล่ะคะมาเล่นภาพยนตร์เป็นไงบ้าง
ครับ ก็
ฝรั่งแท้
แปลด้วยได้
แล้วหน้าให้ด้วยนะเนื้อพูดก็คือแบบดูใช่เลยนะ ก็จริงๆจริงๆสนุกครับสนุกครับ ทำงานกับพี่ๆทุกคนคือสนุกมากแล้วก็ ตัวละครผมอ่ะจะมีความแบบ เป็น ไม่เป็นการ์ตูนเท่ากับตัวละครอื่นๆ มันก็เลยแบบเวลาที่ทำงานกับพี่ๆเขาแบบจะมีอยู่ซีนที่แบบต้องรวมกับพี่ๆเฟ่ๆสามคนอย่างเงี้ยผมแบบ นี่บอกว่าต้องมีสติใช่ไหมอันนั้นคือเรื่องจริง เพราะว่านอกจากมันจะมีหลาย ๆ edit ที่ไม่อาจจะไม่ได้ใช้ในเนี้ย ซึ่งมันตลกทุก cut ตลกทุกแบบทุก take เลยครับ ก็ผมว่าสิ่งที่พี่พิงเลือกมาในการ edit มาเป็น final เนี่ย คือคัดสรรมาอย่างดีแล้วจากการที่แบบมีหลาย ๆ take ที่ใช้กันนะครับ ก็ สนุกครับทุกคนรับรองให้ enjoy แน่นอนครับ เข้าไปดูครับ
อ่ะอาไทยหน่อยค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ตอนนี้บ้านผมซ่อมเสร็จแล้วฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับผมก็ เรื่องนี้ใช่ไหมครับ ต้องบอกว่าสนุกมากๆครับผม เราทำงานกันเต็มที่มากครับ เราตั้งใจจะส่งความสุขให้ทุกท่านจริงๆ และอยากให้ทุกท่านมารับความสุขจากเราไปครับผมนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจครับผมใช่ครับ
ในส่วนของพี่พิงค่ะคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ยังไงบ้าง
ก็คาดหวังว่ามันจะไม่ขาดทุนนะครับ คือเราอ่ะไม่อยากให้นายทุนที่เข้ามาทำหนังไทยเนี่ยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยหนังไทยมันไม่น่าสนใจเลย ผมรู้สึกว่าถ้าเรื่องนี้มันทำเงินแบบไม่ขาดทุนเนี่ยมันจะทำให้มีนายทุนเนี่ยสนใจภาพยนตร์ไทยมากขึ้น และถ้ามีเม็ดเงินเข้ามาในอุตสาหกรรมเยอะขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะทำให้พัฒนาวงการอุตสาหกรรมไทยในภาพยนตร์บันเทิงไทยเนี่ยไปสู่สากลได้นะครับ ยังไงก็ช่วยๆกันกระจายข่าวนะครับ ถามว่ากลัวอะไรมากที่สุดก็คือกลัวขาดทุนครับ
เห็นพูดบนเวทีบอกว่าเหมือนจะมีภาคสองเลย
อ๋อ เรามองโลกในแง่ดีครับ อ่ะคุณช่วยหน่อยสิ มีภาคสองไหมมีภาคสองไหม
ครับก็จะมีซับไตเติลขึ้นเลยครับ แค่ภาคสองไม่พอแล้วก็
ภาคไทยภาคอังกฤษอย่างนั้น
ก็กูจะตอบว่าอะไรดีอะ สามารถ spoil ได้นะครับ
ได้ spoil ได้
ก็อาจจะมีแข่งกับ The Fast นะครับ ก็จะมี ครับผมเล่นตลกกันบนดาวอังคารแล้วก็ ใช่ไหมครับก็ครับผมฝนตกเป็นแกงไก่อะไรเงี้ยครับผมก็ ครับผมก็ สนุกขนาดนั้นครับ
แต่ผมมั่นใจมากเลยครับว่าทุกคนไม่ผิดหวังแน่ๆ ผมมั่นใจเลยผมรู้สึกแบบว่านักแสดงเขาเต็มที่จริง ๆ นะครับ ผมแบบภูมิใจมากๆกับนักแสดงชุดนี้ครับ รับรองได้ว่าเรื่องหน้าไม่เจอพวกนี้แล้วครับ
อ่ะพี่พิงฝากหน่อยกับภาพยนตร์เข้าวันที่เท่าไหร่อะไร
ยังไงนะครับ ฝากด้วยนะครับ แสนสนั่นพันสั่นสู้นะครับ 9 มกราคมนี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ครับ มาเปิดปีด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกันนะครับ แสนสนั่นพันสั่นสู้ เอ้าโพสท่านักมวยหน่อยสู้ไหม
สู้
สู้ไม่สู้
สู้
ขอบคุณมากๆนะครับสื่อมวลชนขอบคุณมากๆครับ